อย่างที่บอกว่าเป็นชั้น 29 นะครับ ก็จะได้วิวด้านนี้จะเป็นวิวฝั่งสวนด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างเปิดโล่งลมเย็นสบายนะครับ สวัสดีครับ ผมเจครับ จาก Winner Property นะครับ วันนี้เนี่ยก็มีห้องดีๆ ที่จะมานำเสนออีกแล้วนะครับ เป็นโครงการ The Line VIBE นะครับ ซึ่งห้องนี้อยู่บนชั้น 29 นะครับ แล้วก็หันไปทางด้านทิศเหนือหรือทางฝั่งสวนนั่นเองนะครับ The Line VIBE เนี่ยก็คือจะอยู่ใกล้กับเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ แล้วก็อยู่หลังโลตัสเลยนะครับ สามารถเดินไปถึงได้ และที่สำคัญครับ นอกจากความสะดวกสบายของห้างสรรพสินค้านะครับ การเดินทางที่สะดวกนะครับ BTS นะครับ สายสีเขียวนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะมุ่งตรงผ่านนะครับจตุจักรผ่านไปเข้าสยามได้ หรืออีกทางหนึ่งนะครับ เราสามารถจะวิ่งไปที่มอเกษตรได้ นั่นถือว่าสะดวกสบายมากๆนะครับ ยังมี MRT นะครับที่จะวิ่งผ่านตรงนี้อีก เราก็สามารถเข้าสู่ทางด้านรัชดาได้ นอกจากความสะดวกสบายตรงนี้แล้วนะครับ ตัวโครงการเนี่ยก็จะมีในส่วนของสวนนะครับที่อยู่ในโครงการเนี่ยถือว่าใหญ่มาก มี co-working space อย่างดีมากๆเลยนะครับ จะมีสระว่ายน้ำด้านบน และมีสวนขนาดใหญ่ด้านบนอีกนะครับ ต้องบอกว่านอกจากตัวห้องที่ดีแล้วนะครับ ยังมี facility ที่ดีเลยนะครับ เรามาดูรายละเอียดในส่วนของห้องกันครับสำหรับห้องนี้นะครับเป็นห้องขนาด 37 ตารางเมตร อยู่บนชั้น 29 นะครับ เป็นห้องแบบ one bedroom one bathroom นะครับ ตรงนี้ จากหน้าห้องนะครับที่เราเข้ามาเนี่ยเป็นประตูล็อกดิจิตอลนะครับ เข้ามาก็จะเจอห้องน้ำนะครับ จะมีแยกส่วนโซนแห้งโซนเปียกนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะครับ อันนี้ค่อนข้างน่าสนใจมาก แล้วก็เข้ามาด้านหน้านะครับ ก็จะมีชั้นวางรองเท้านะครับ แล้วก็ห้องนั่งเล่นเนี่ยก็จะมีโซฟานะครับ แล้วก็เป็นโซฟาเบสสามารถดึงออกมาได้ด้วย มีทีวีให้นะครับ ตรงนี้ตกแต่งไว้ด้านหลังนะครับของโซฟาเป็น dining area นะครับ ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะให้ 1 ชุดนะครับ เข้ามานะครับในส่วนของห้องนอนนะครับ จะมีประตูกั้นนะครับ ตรงนี้ โดยข้างในก็จะมีตู้เสื้อผ้าและก็ที่นอนให้พร้อมโต๊ะเครื่องแป้ง ตัวที่นอนพร้อมเตียงขนาด 5 ฟุตนะครับ โอ้อย่างดีเลยนะครับ ด้านนี้เองเนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นชั้น 29 นะครับ ก็จะได้วิวด้านนี้จะเป็นวิวฝั่งสวนด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างเปิดโล่งลมเย็นสบายนะครับ โอเค เรามาในโซนถัดมากันครับ จากห้องนอนนะครับมาเนี่ยห้องนั่งเล่นโต๊ะทานข้าว แล้วก็แยกเป็นโซนครัวนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตู้เย็นให้แบบ 2 บานประตูนะครับ เคาน์เตอร์ครัวซิงค์นะครับ แล้วก็เตาไมโครเวฟ ถัดมานะครับจะมีส่วนระเบียงนะครับคอมเพรสเซอร์แอร์ก็จะซ่อนอยู่ด้านนี้นะครับ ส่วนตรงนี้มีเครื่องซักผ้าให้ 1 เครื่องด้วย ก็สำหรับข้อมูลนะครับเกี่ยวกับห้องก็ให้ข้อมูลคร่าวๆไปแล้วนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะมาชมห้องจริง หรือมีข้อสงสัยนะครับทักมาไม่ว่าจะเป็นทาง LINE หรือว่าทาง message ต่างๆ ได้นะครับสำหรับตรงนี้นะครับฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับผมเจนะครับจาก Winner Property นะครับสวัสดีครับ